วันนี้เอาใจคนโสดค่ะ เพราะว่าเราจะชวนมาทำเค้กกล้วยหอมง่ายๆสำหรับทำเสิร์ฟคนเดียวนะคะใช้ทั้งกับเตาอบหม้อทอดไร้น้ำมันหม้ออบลมร้อนก็ได้ค่ะ
จะ
เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากกินของหวานนานๆทีนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะเราจะมาบดกล้วยหอมก่อนค่ะ
ค่ะ
เราจะใช้ทั้งหมดหนึ่งลูกนะคะ จากนั้นค่ะเราจะใส่น้ำตาลหรือสารให้ความหวานนะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เนยจืดละลายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไข่ไก่นะคะ เราจะใช้แค่ไข่แดงค่ะหนึ่งฟอง ถ้าเกิดว่าใส่ไข่ขาวไปด้วยเค้กจะเละมากเลยค่ะ
ถ้า
ตัดรสชาตินะคะ ด้วยการใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ เล็กน้อยเท่านั้นนะ สูตรวันนี้เราใส่น้ำตาลแค่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ในความรู้สึกเรานะ เราว่ามันยังไม่หวานอ่ะ ใครที่ติดหวานก็ใส่สองช้อนโต๊ะนะตามด้วยแป้งอเนกประสงค์สามช้อนโต๊ะค่ะ
นะ
แล้วก็ผงโกโก้ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ใส่เบกกิ้งโซดาหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เราจะหาถ้วยที่แบบว่าทนความร้อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นำมารองด้วยกระดาษรองอบอีกรอบนึงค่ะจริงๆเค้กกล้วยหอมสูตรนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องใส่ผงโกโก้ก็ได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีผงโกโก้ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ไม่ต้องใส่แป้งเพิ่มด้วยนะคะ
ค่ะ
แค่ตัดผงโกโก้ออกได้เลยความร้อนที่ใช้นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ความ
เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นหม้อทอดหรือหม้ออบลมร้อนก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาทีนะคะ ลองปรับเวลาดู